กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรา ช่องที่รวมเอาข่าวสารรีวิวและเรื่องราวที่น่าสนใจจากโลกของรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ล่าสุดรถคลาสสิกหรือเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต ถ้าคุณรักรถยนต์แบบเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย วันนี้เรามีบางสิ่งที่พิเศษมากๆมาแบ่งปันให้คุณได้รู้จักกันนั่นก็คือ Chevrolet 3100 ปี 2025 รถกระบะที่ถูกชุบชีวิตใหม่จากตำนานแห่งยุค 50 กลับมาสู่ถนนอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยกว่าที่เคย Chevrolet 3100 ดั้งเดิมเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุคหลังสงครามโลก มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรง ความเรียบง่ายและจิตวิญญาณแห่งอเมริกันดั้งเดิม และในปี 2025 นี้เชฟโรเลตก็ได้หยิบเอารูปลักษณ์สุดคลาสสิกนั้นกลับมาอีกครั้ง พร้อมผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อให้กลายเป็นรถกระบะที่ไม่เพียงแค่ดูดี แต่ยังใช้งานได้จริงในยุคปัจจุบัน รูปลักษณ์ภายนอกของ Chevrolet 3100 ปี 2025 นั้นสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากกรุ่นดั้งเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่โดดเด่นพร้อมตราโบไทยสีทองที่คุ้นตา เส้นสายของตัวรถโค้งมนแต่แข็งแรง ให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่ก็ทันสมัยในเวลาเดียวกัน วัสดุที่ใช้ประกอบตัวถังมีทั้งอลูมิเนียมอลลอยและคาร์บอนคอมโพสิต ซึ่งช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวรถลง ทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นและให้ความรู้สึกคล่องตัวเวลาขับขี่ สีของตัวรถก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าประทับใจเชฟโรเลตเลือกใช้โทนสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุค 50 เช่นสีเขียวป่าสนสีฟ้าอ่อนโทนวินเทจและสีส้มพระอาทิตย์ตกซึ่งช่วยเน้นความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น 3100 ได้อย่างชัดเจนไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับรถคลาสสิกหรือคนรุ่นใหม่ที่ชอบความแปลกใหม่ ก็ต้องเหลียวมองแน่นอน เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัว เบาะนั่งแบบเบนซีทอที่ได้แรงบันดาลใจจากต้นฉบับ ใช้วัสดุหนังแท้ตัดเย็บอย่างประณีต แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยี หน้าจอดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลมาตรวัดต่างๆ อย่างชัดเจน และหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 13 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto ระบบนำทางและระบบเชื่อมต่อบลูทูธ นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ซึ่งทำให้การขับขี่ Chevrolet 3100 รุ่นนี้ไม่ใช่แค่เท่แต่ยังปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในด้านขุมพลัง Chevrolet 3100 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากรุ่นดั้งเดิมที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 หรือ V8 รุ่นใหม่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้พละกำลังสูงสุดกว่า 450 แรงม้าแรงบิดทันใจ และยังมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ที่วิ่งได้ใกล้กว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จแบบเร็ว DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้น ช่วงล่างของรถถูกพัฒนาใหม่หมดเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบกันสะเทือนเป็นแบบอิสระ4ล้อพร้อมปรับความแข็งอัตโนมัติตามสภาพถนน การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำทำให้แม้จะเป็นรถกระบะที่มีสไตล์ย้อนยุคแต่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนขับรถ SUV ระดับพรีเมียม สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Chevrolet 3100 ปี 2025 โดดเด่นเหนือรถกระบะทั่วไปก็คือความใส่ใจในรายละเอียด ทุกส่วนของรถได้รับการออกแบบด้วยความเคารพต่อประวัติศาสตร์ของแบรนด์ แต่ก็กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ นี่ไม่ใช่แค่การนำรถเก่ามา restore แต่มันคือการสร้างอนาคตขึ้นบนรากฐานของความคลาสสิก หากคุณกำลังมองหารถกระบะไฟฟ้าที่ไม่เหมือนใคร มีดีไซน์โดดเด่นประสิทธิภาพเยี่ยมและบ่งบอกถึงรสนิยมที่แตกต่าง Chevrolet 3100 ปี 2025 อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณเป็นประจำ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ